สวัสดีครับวันนี้ลุงพานทองใจดีนะครับมาเที่ยวที่ เมืองเลยนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ด่านซ้ายนะครับมาที่วัดเทพเนรมิตนะครับเทพเนรมิตวิปัสสนาซึ่งเป็นวัด ศิลาแลง ก็เชิญเชิญเข้าไปข้างในได้เลยครับ ไปชมด้วยกัน
วัดเนรมิตวิปัสสนาสร้างเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ โดยพระครูภาวนาวิสุทธิยานหรือหลวงพ่อมหาพันธ์ เมื่อเดินเข้ามาในบริเวณวัดนะครับดูสะอาดกว้างขวาง แล้วก็มองไปไกลๆก็จะเห็นพระอุโบสถเป็นสีแดงๆซึ่งสร้างจากหินศิลาแลงซะส่วนมากนะครับซึ่งมีขนาดใหญ่พอควรเดี๋ยวเราเข้าไปดูในอุโบสถอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้มาเดินรอบๆวัดกันก่อน ประชาชนที่เข้ามาส่วนใหญ่จะเข้ามาสักการะขอพรจากพระประธานในวัดนะครับซึ่งเป็นพระพุทธชินราชแล้วก็ กราบไหว้ขอพร จากสรีระของหลวงปู่นะครับ วัดเนรมิตวิปัสสนา ก่อสร้างด้วยหินศิลาแลงทั้งหลัง มีความปราณีตพิถีพิถันสวยงามมากๆครับ เมื่อเดินเข้ามาภายในพระอุโบสถนะครับก็จะตื่นตาตื่นใจวิจิตรพิสดารมากๆสวยงามจริงๆครับด้านหน้าเป็นพระประธานองค์ใหญ่เป็นพระพุทธชินราชจำลองส่วนด้านซ้ายขวาก็จะเป็นภาพวาดซึ่งเกี่ยวกับพุทธศาสนานะครับซึ่งใช้เวลาวาดนานถึงแปดปีเลยทีเดียวนะครับ สำหรับภายนอกพระอุโบสถเราก็จะมองเห็นหินศิลาแลงนะครับแดงๆแล้วก็เห็น บานหน้าต่างนะครับที่สวยงาม
ครับสำหรับจิตรกรรมฝาผนังนะครับ เป็นลายรดน้ำนะครับ ก็คือเป็น เทคนิคการลงรักแล้วก็ปิดทองนะครับ แล้วก็จะเป็นสัตว์ใน ป่าหิมพานต์นะครับ
ลงรักปิดทอง ภาพลายน้ำลงรักปิดทอง ตรงองค์พระอุโบสถนะครับทำจาก หินศิลาแลงทั้ง ทั้งอุโบสถเลยนะครับ สวยงามมากๆถ้าใครมาที่ด่านซ้ายไม่ควรพลาดครับควรมาชม อุโบสถศิลาแลงที่ใหญ่ที่สุดนะครับน่าจะเป็นใหญ่ที่สุดใน ภาคอีสานเรานะครับ ตอนนี้ลุงพานทองก็พาเข้ามาด้านในนะครับ ของวัดเนรมิตวิปัสสนานะครับที่จังหวัดเลย ที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับตอนนี้กำลัง เดินเก็บภาพมุมต่างๆไว้ให้ เพื่อนสมาชิกลุงพานทองได้ชมกันนะครับ ส่วนด้านข้างนี้ก็เป็นมณฑปนะครับมณฑปของพระครูภาวนาวิสุทธิยาน นะครับ ซึ่งเป็นอดีตเจ้าคณะอำเภอด่านซ้ายแล้วก็เป็น เจ้าอาวาสวัด เนรมิตวิปัสสนาส่วนนี้นะครับเป็นมณฑปของพระครูภาวนาวิสุทธิยานนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาชมด้านในนะครับเพื่อนๆลุงพานทองใจดี
เดี๋ยวลุงพานทองใจดีจะพาเข้าไปที่พระมณฑปนะครับว่า ด้านในมีอะไรบ้าง เมื่อขึ้นมาที่มณฑปนะครับก็จะเห็นความสวยงามภายในของมณฑป ซึ่งมีหุ่นขี้ผึ้งของหลวงพ่อนะครับแล้วก็ สรีระของหลวงพ่อซึ่งยังไม่เน่าเปื่อยนะครับให้พวกเราได้ไหว้สักการะขอพรกันนะครับ ประชาชนที่มาเที่ยวในช่วงเทศกาลผีตาโขนนะครับ ที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ก็อย่าลืมแวะมาสักการะขอพรที่วัดเนรมิตวิปัสสนานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงพานทองด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงพานทองได้ทำคลิปดีๆให้ชมต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ